ค่ะ สวัสดีนะคะปิยวันนะคะ วันนี้นะเรามาสวนของคุณ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ครับจันเป็ดครับ
บนทรายขาวนั่นเองนะคะ
โอ้ทุเรียนดังครับทุเรียนดัง
ใช่วันนี้เราก็มาลงสวนทุเรียนด้วยนะคะเขามีเยอะมากเลยค่ะนะคะตอนนี้
โอเคครับตอนนี้ก็จะใช้ ตรงนี้นะครับก็ เริ่มต้นจากการใช้ ปุ๋ยแผ่น นะครับก็
ปุ๋ยแผ่นขุดเลยค่ะ ตรงวงพุ่ม
ถากเบาๆนะครับให้มันเห็น
เห็นรากฝอย
รากฝอย
อันนี้ใส่สักเม็ดนะคะ
เม็ดหนึ่งโอเคเห็นรากฝอยแล้วโอเค
ฝั่งซ้ายขวาฝั่งละเม็ดค่ะ
ใส่เลยครับ
ได้ยังเอ่ย
โอเคนะครับคือจริงๆใช้แค่2แผ่นหนึ่งนะฮะขุดเข้าไปนิดนึง
ขุด
ขุดลึกให้ลึก
ขุดเข้าไปฮะขุดเข้าไปนิดนึงถาก
ไม่ลึกมากพอใส่
มันจะมีรากฝอยครับฉีด
โอเคแล้วก็ ฉีดต้น
แล้วก็กบโอเค
กบเลยค่ะ
มาด้านนี้นะครับกบไปเลยครับฝั่งหนึ่ง
ง่ายๆเลยค่ะอีกฝั่งหนึ่ง
นะครับก็แนวตรงนี้ นะเอาออกมานิดนึงสัก โอเคนะครับแล้วก็
ขุดเลยให้เห็นรากฝอย
ขุดเข้าไปนิดนึง เห็นรากฝอยละที่เป็นเส้นๆนะครับ แล้วเราก็กบครับ
ก็กบ แล้วก็ฉีด
จากนั้น
ต้นนะคะ
ฉีดต้นนะครับก็ไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่าไม่มีสารพิษนะครับฉีดต้นฉีดใบ ครับตอนนี้ส่วนนี้ก็มีปัญหานะครับเรื่องเพลี้ยเหมือนกัน นะเพลี้ยก็มาจาก ปุ๋ยอินทรีย์นะครับที่เราทำเอง นะมันจะมีเชื้อรากับแมลงนี่มาเยอะ นะครับบางทีก็จะมีหนอนมาด้วยนะครับ
โอ้
นี่
มาแรงมาแล้ว
ต้องดึงออกเลยครับดึงใบออกไปเลย นะครับแล้ว ก็ต้องทำลายทิ้งเลยฮะ ไปทำลายไกลๆเลยนะครับพวกนี้ก็จะมาวางไข่ นะถ้าเป็นทุเรียนโตก็จะเจาะเข้าไปที่ดอก นะครับนี่ก็เป็นลักษณะนะครับของเตี้ยเนี่ย ครับอันนี้เขาปลูกเป็น3กิ่งนะครับเพื่อที่จะมา เอาตอมาทาบกันเพื่อให้เกิดความแข็งแรงนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีทางหนึ่งที่ดีนะครับที่นะครับ